คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านกันอีกรอบนะครับ กับสูตรแต้มรวม2ตัวล่างสูตรที่2นะครับ สำหรับคนที่ ท่านใดที่ชอบนำเอาสูตรแต้มรวมที่ไปนำไปใช้ในการตัดเลขนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้าต่อเนื่องนะครับ ขออนุญาตใช้กระดาษแผ่นเก่านะครับ ที่เข้าตั้งแต่งวดที่แล้วที่เข้าต่อเนื่องนะครับ ที่แสดงให้เห็นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันต่อนะครับ เริ่มตั้งแต่1 กุมภาพันธ์นะครับ ที่ออก 5 8 9 2 2 7 และ 06 นะครับ หลัก2ตัวล่างบวกกันครับ0บวก6ครับก็ได้6ครับ บวกเพิ่มอีก0ครับได้6บวกด้วยเพิ่มอีก4ครับได้10ครับใส่0บวกเพิ่มอีก7ครับได้7บวกเพิ่มอีก6ครับได้3นะครับได้6073ครับได้แต้มรวม6073นะครับ16 กุมภาพันธ์ครับออก7 8 1 4 0 3และ94นะครับแต้มรวม2ตัวล่าง9กับ9บวก9กับ4ก็เป็น13ครับได้แต้ม3เข้ามาครับ16 กุมภาพันธ์ครับออก7 8 1 4 0 3และ94ครับ นะครับ9บวก4ก็เป็น13ครับ13บวก0ก็ได้3ครับบวกเพิ่มอีก4เป็น7บวกเพิ่มอีก7เป็น4ครับบวกเพิ่มอีก6ครับเป็น0นะครับได้3740นะครับ3740ครับ1 มีนาคมครับ87ออก875 938และ98ครับ2แต้มรวม2ตัวล่างครับเป็นเลข7ครับเข้ามานะครับ ต่อมาครับคำนวณต่อนะครับ หลัก2ตัวล่างบวกกันครับเป็น17ครับ17ครับบวก0คงที่ครับได้เท่ากับ7บวก4คงที่ครับได้เท่ากับ1ครับบวกเพิ่มอีก7คงที่ครับได้เท่ากับ8บวกเพิ่มอีก6คงที่ครับได้เท่ากับ4ได้7184ครับ7184นะ เรามาดูนะครับ16 มีนาคมครับออก503 446และ77นะครับ แต้มรวม2ตัวล่างครับ17บวกกันเป็น14ครับได้แต้มรวม4เข้ามาพอดี นะครับ16 มีนาคมครับ ออก503 406ได้77นะครับ2ตัวล่างบวกกันครับเป็น14 14บวก0คงที่ครับได้4ครับบวกเพิ่มอีก4คงที่ครับได้8ครับบวกเพิ่มอีก7คงที่ได้5ครับ บวกเพิ่มอีก6คงที่ครับได้1ครับได้4 8 5 1ครับ4 8 5และ1นะครับ ตามมาดูนะครับ16พฤษภาคม63นะครับออก051 095และ22นะครับ2ตัวล่างบวกกันครับเป็น14ครับได้แต้ม4เข้ามาครับ คำนวณต่อนะ16พฤษภาคมครับ2ตัวล่างบวกกันครับเป็น14เป็น4ครับโทษที4 4บวก0คงที่ครับได้4ครับบวกเพิ่มอีก4เป็น8ครับบวกเพิ่มอีก7เป็น6ครับบวกเพิ่มอีก6ครับเป็น2ได้4 8 6 2นะครับ4 8 6 2เป็นแต้มรวมนะครับ1มิถุนายนครับออก8 3 1 5 6 7และ6และ24นะครับ4บวก2เป็น6ครับได้แต้ม6เข้ามาครับ1มิถุนายนครับ2ตัวล่างบวกกันครับ4บวก2เป็น6ครับ6บวก0คงที่ครับได้6บวก4คงที่ได้10ครับใส่0บวกเพิ่มอีก7ครับได้7บวกเพิ่มอีก6ครับได้3ได้6073ครับ6073เป็นแต้มรวมล่างครับ16มิถุนายนครับออก516 967ครับและ64นะครับ64นะครับ2ตัวล่างบวกกันครับ6กับ4บวกกันเป็น10ครับบวกอีกเพิ่มอีก0ครับ ก็ใส่0เหมือนเดิมนะครับเป็น10เหมือนเดิม10ก็คือเอาค่าเฉพาะค่า0มาเนี้ยครับทางท้าย บวกเพิ่มอีก4ครับใส่4ครับบวกเพิ่มอีก7ครับได้1บวกเพิ่มอีก6ครับได้7ครับได้4 0 4 1 7ครับ0 4 1และ7นะครับ1กรกฎาคมครับออก3 4 7 2 5 8ครับและ83นะครับ2ตัวล่างแต้มรวมอะไรเอ่ย8บวก3เป็น11ครับได้แต้ม1เข้ามาครับ คำนวณต่อนะครับ2ตัวล่างบวกกันครับ8บวก3เป็น11ครับบวกเพิ่มอีก0ครับ นำวางเฉพาะเลข1ครับ บวกเพิ่มอีก4ครับเป็น5บวกเพิ่มอีก7ครับเป็น2บวกเพิ่มอีก6ครับเป็น8ครับ ได้1528นะเรามาดูนะครับในงวดที่เรารอคอยนะ1528จำไว้ก่อนนะ1ในสูตรเดียวกันนะครับ1 5 2และ8ครับ5บวก3เป็น8ใช่ไหมครับได้แต้ม8เข้ามาที่เราคำนวณเมื่อสักครู่นะครับที่ได้1528นะครับได้แต้ม8เข้ามาพอดีนะครับ ในงวดของที่เรารอคอยนะครับเรามาดูกันนะครับ
สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
ช้าๆ16 กรกฎาคมครับ ออก873 286ครับ และ53ใช่ไหม2ตัวล่างบวกกันครับ5บวก3เป็น8ครับ8บวก0ก็ได้8บวกเพิ่มอีก4ครับ เป็น12ใส่2ครับ บวกเพิ่มอีก7นะครับ ได้9ครับ บวกเพิ่มอีก6แล้วครับ ได้5ครับ ได้8 2 9และ5ครับ8 2 9และ5แต้มรวมใดจะมานะครับ ลองนำไปพิจารณาแล้วนำไปตัดสินใจนะครับ ดูกับเพราะว่ารู้สึกว่าผมจะ มันมีสูตรนะครับ สูตรแต้มรวม2ตัวล่างสูตรที่1ด้วยนะครับ ลองนำไปตัดสินใจประกอบการตัดสินใจดูสำหรับคนที่รักชอบในส่วนของการที่จะนำแต้มรวมในการตัดเลขนะครับ นอกจากแต้มดับแล้วนะครับ ก็ลองนำไปตัดสินใจดูนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ต้องเข้าไปกดติดตามเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ โอกาสทองต่างๆนะครับ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สามารถกดแชร์ขึ้น Facebook ให้ผมด้วยนะครับ ท่านใดที่กดแชร์ขึ้น Facebook นะครับ แล้วก็กดแชร์ส่งใน LINE ให้เพื่อนสนิทเพื่อประกอบกันใจหอมขอให้ทุกท่านรวยๆครับ การแบ่งปัน ผมเชื่อว่าช่วยให้ท่านไปสิ่งที่เร็ววันครับ เพราะว่า ผมเชื่ออย่างนี้ว่า ถ้าท่านใดที่มีจิตใจดีแล้วก็มีการแบ่งปันนะครับ อยากเห็น คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวท่านร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ แต่ร่ำรวยอย่างมีสตินะ จงใช้สติและวิจารณญาณด้วยนะครับ ก็คือสองหัวดีกว่าหัวเดียว ก็คือนำไปพิจารณานะครับ จะได้ไม่ซื้อเลขกวาดทั้งแผงลอตเตอรี่นะครับ ซื้อแค่ ใบสองใบแค่ให้หัวใจกระชุ่มกระชวย มันก็จะดีที่สุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอให้ท่านรวยๆครับ สวัสดีครับ